สวัสดีค่ะ พอกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะสาวมื้อนี้ <laughs> พอกันก็อันนี้แล้วพอดีอันไปดัดผมมาเมื่อวานเนาะค่ะเนาะมันก็เลยออกมาเป็นทรงจังซี่แหละ <laughs> ไปดัดผมกับแม่ย่าเมื่อวาน
สวัสดีครับ How are you?
สบายดีไหม
สบายดีไหมฮะ
<laughs> พอดีกำลังกำลังตื่นเช้าขึ้นเนาะค่ะเนาะก็เลยอ่าสามีว่า พาออกมาย่างสูดอากาศบริสุทธิ์เนาะค่ะ กะเลยมาย่างสูดอากาศบริสุทธิ์กัน บ่ทันได้ล้างหน้าอยู่เนาะค่ะแต่กะ ออกมาย่างก่อน <laughs> เพราะว่ามันมีแดดออกนิดนึงเนาะค่ะก็เลยฝ่ามาย่างเดี๋ยวแดดมันสิเมิดเนาะค่ะเนาะ เป็นยังไงกันคะสบายกันดีบ่ อันก็สบายดีเนาะค่ะ อู้ทรงผมจังแม่นขี้หายคักเนาะ <laughs> แต่ก็บ่เป็นหยังดอก <laughs> อ่ะก็เปลี่ยนทรงผมใหม่เนาะค่ะทุกหาหกเดือนอันก็สิ และไปมักไปดัดผมก็มันก็สิเป็นจังซี่แหละรอบนี้ออกมาเป็นจังซี่เนาะค่ะสร้างมัน <laughs> เฮ็ดหยังล่ะสบายใจก็เฮ็ดไปเถอะเนาะค่ะเนาะ <laughs> มันบ่ darling
Hi.
You have new wife.
Yeah, new wife
<laughs>
from uh, no, I don't
Lion.
<laughs> from Lion. <laughs>
พ่อใหญ่ว่าแฮมมีเมียใหม่ <laughs> เมียสิงโตว่าซั่น <laughs> สิงโตกับ tiger สิงโตกับเสือป่า ย่างออกมาย่างเล่นกันเนาะค่ะมื้อนี้อันก็ยังอยู่อิตาลีคือเก่าเนาะค่ะเนาะบ่ทันได้เมื่ออยู่พอดีธุระกับบ่ทันแล้วคือเก่าเนาะค่ะ เลยมาย่างเล่นใน พ่อใหญ่เพิ่นมาซื้อพาพ่อใหญ่มาซื้ออ่าสเปรย์อ่าสเปรย์แบบ อิหยังเขาสเปรย์หน้าแบบอ่าสเปรย์แบบ ธรรมชาติน่ะเนาะค่ะ natural
Uh,
ธรรมชาติอยู่อยู่หม้องนี้แหละอยู่บ้านปู่บ้านย่าเนาะค่ะ พอดีมันมีอ่า ขึ้นชื่อเนาะค่ะเนาะซิมิยองเนี่ยสเปรย์อ่าน้ำแร่ธรรมชาติเนาะค่ะไว้สเปรย์หน้า พาผู้ใหญ่ออกมาซื้อแต่เช้าก็เลย สิย่างไปอันนั้นกันต่อเนาะค่ะเนาะไป ร้านร้านกาแฟอยู่ติดกับทะเลสาบเนาะค่ะ มันว่าผู้ใหญ่ we go drinking coffee where by the lake อ่าโอเค ผู้ใหญ่ก็อยากเมื่อแล้วเนาะค่ะมาอยู่เกือบสองอาทิตย์ละ <laughs> สองอาทิตย์ละคิดฮอดเฮือนแล้วเนาะค่ะ ย่างเล่นค่ะ วันนี้ก็สิมีคนออกมาย่างแน่น้อยๆเนาะค่ะเพราะว่าแดดมันออกแน่ แดดออกแดดออก A handsome husband
oh, hungry I am.
<laughs>
I don't know why.
พ่อใหญ่หิวอีกละ ขนาดกินกินเช้ามากวันหนึ่งหันยังหิวอีกละเนาะพ่อใหญ่ อ่าหิวเร็วคักเร็วแน่ พาเมือง บรรยากาศรอบๆเนาะค่ะเนาะ
Huh?
สามีว่า <laughs> หลายมือละ หลายมือละเธอบ่ได้บอกรักฉันเพราะเธอเนาะค่ะ <laughs> I forgot darling.
Ah.
<laughs> ใหญ่ใหญ่ โอ้ยไกลสิฮอดร้านกาแฟแล้วเนาะค่ะเนาะ เนี่ยข้างหน้านี่แหละเนาะค่ะ แล้วก็ต่อไปก็สิเป็นอันนั้นเป็นอันนั้น church เนาะค่ะ เป็นโบสถ์ Better we put the mat on.
Oh.
I think so. โอ้ยบางทีเขาปั่นจักรยาน ปั่นจักรยานกัน ย้อนใส่อันนั้นค่ะปิดปากก่อน เป็นโบสถ์เนาะค่ะนี่เป็นโบสถ์อยู่อันนั้นอยู่ ในนี่แหละ อยู่แถวหมู่บ้านนี้เนาะค่ะ
Close.
นี่เป็นร้านกาแฟ ร้านกาแฟเปิดปะ You think closed, darling? นี่ก็โบสถ์ โอ้ยสงสัยร้าน I think closed. อ้าย ร้านกาแฟปิดเนาะค่ะเนาะ บ่เปิดจ้อยร้านกาแฟ บ่เป็นหยัง เดี๋ยวสิพา It's closed.
Cannot believe that.
ฮะ
I cannot believe.
อ่า ร้านกาแฟปิดเนาะค่ะเลยบ่ได้เข้าไปบ่เป็นหยัง I just walk there a little bit.
Uh-huh.
เป็นหยังเดี๋ยวอันสิพาไปเมืองอ่ะ ปกปกติสิมานั่งร้านนี่ประจำเนาะค่ะร้านกาแฟอยู่นี่ แต่ว่าเขาปิดเนาะค่ะ มันน่ะบรรยากาศดีเนาะค่ะติดกับทะเลสาบ นี่ แต่ว่าเขาปิดเนาะค่ะเขาบ่ได้เปิด อ่าเพราะว่าสถานการณ์โควิดเนาะค่ะ ก็เลยบ่เปิด โอ้ย นี่น้องเห็นหงส์บ่ค่ะหุ่น หุ่นน่ะหงส์ตัวบักใหญ่ห่านหงส์ตัวบักใหญ่นึงค่ะ อ้าย ที่นี่เป็นร้านกาแฟนะจ๊ะข้างใน เอ๊ะ ติดกับทะเลสาบเนาะค่ะบรรยากาศดีหมองนี้อันก็สิมานั่งประจำกับแฟนเนาะค่ะ ได้ห่านหงส์ตัวบักใหญ่นึง เก็บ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  ไปชมบรรยากาศรอบๆเนาะค่ะเนาะ นี่ ร้านกาแฟติดกับทะเลสาบเนาะค่ะ แต่ว่าเขาปิดกันเลย บ่ได้เข้าไปจ้อย พูนที่แนมเห็นนั่นสิเป็นนั่นเนาะค่ะที่เป็นเมืองเก่าซิมิยองเนเนาะค่ะอยู่ฝั่งปุ่นเนาะค่ะ เนี่ยพาเจาะเมือง หงส์ห่านกันห่านเขาเอิ้นห่านหรือหงส์อันก็บ่จักเนาะ โตบักใหญ่หนึ่งเนาะค่ะใหญ่คักใหญ่แน่ อันว่าคันบ้านเฮาก็สิเหลืออยู่บ่นี่ <laughs> บ้านเฮาก็คือสิบ่เหลือดอกเนาะเบิ่งท่าทาง <laughs> แต่ว่างามเนาะค่ะเนาะ อยู่อยู่ยุโรปนะคะแถวทะเลสาบพวกสิมีพวกเป็ดพวกหงส์พวกห่านหลายเนาะค่ะเนาะ แถวอยู่สวิตคือกันก็มีหลายคือกันเนาะค่ะ เฮ้ ขึ้นจากฝั่งแล้วเนาะค่ะเนาะเฮ้ โตใหญ่คักใหญ่คักใหญ่แน่เนาะ ปาดมึง อันว่าสิบ่แม่น สิบกว่าโลพู้นบ่นี่โตหนึ่งโตหนึ่งเนาะใหญ่คักใหญ่แน่เนาะค่ะ อันย่างอยู่ข้างทะเลสาบเนาะค่ะเนาะ หนาวอยู่แต่ว่าแดดออกน้อยๆเนาะค่ะ หน้าหน้าร้อนงามงามเนาะค่ะแถวนี้คนก็สิย่างหลายคน เขาสิ มาย่างเล่นกันเนาะค่ะเนาะบางคนก็ก็มาเล่นน้ำเล่นหยังเนาะหน้าร้อน บรรยากาศดีเนาะค่ะ อิตาลีสวยเนาะค่ะเนาะ แต่ก็บ่แม่นสวยแต่อิตาลีหรอกเนาะค่ะสวย ยุโรปสวยอันว่างามหลายหม้องเนาะค่ะน่างามหลาย หลายประเทศเนาะค่ะเนาะ นี่หน้าร้อนนี่คนก็สิมาย่างเล่นเต็มอยู่เนาะค่ะ เบิ่งบรรยากาศรอบๆรอบๆ <laughs> มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะเนาะอันมื้อนี้อันก็พาอ่า พาออกมา ย่างเล่น ย่างเล่นเนาะค่ะข้างทะเลสาบเนาะค่ะพอดีว่า สิมาแวะกินกาแฟกันเนาะค่ะพอดีเขาบ่เปิดเนาะค่ะเขายังอ่าปิดอยู่ เขาก็ยังปิดอยู่เนาะค่ะ อันน่ะหน้าร้อนเขามาสงสัยเขาจะเปิดได้มั้งค่ะ เขาก็กำลังซ่อมแซมอิหยังเนาะช่วงนี้เพราะว่าสถานการณ์โควิดเขาก็เลย อ่า ถือโอกาสซ่อมแซมไปนำเลยเนาะค่ะเนาะหลายหม้องเนาะ ค่ะจั่งใดก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะสำหรับ ขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับผู้ที่ติดตามแล้วก็ผู้ที่อ่าให้กำลังใจสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็พ้อกันวิดีโอหน้าเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ